อุ้ยมา เนี่ยผมยังชอบเลยปลาเนี่ยอุ้ยกระสูบเห็นไหมครับผม ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเด้อครับผมพี่น้องเนาะมื้อนี้ มาลงตะข่ายไปหมู่บ้านพี่น้องเนาะที่เขาตอนไลฟ์สดเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเขาสิได้ปลาบ่มื้อนี้ อันนี้ก็เป็นปลาหวานแหกับปลาเบ็ดพี่น้อง ปลาเบ็ดได้ปลากดมา2ตัวครับผมบ่คือปานใด <laughs> เดี๋ยวมา ยามมองหาเส้นพี่น้องเห็นดิ้นหลายอยู่ครับผมแต่บ่รู้ว่าจะเป็นปลาอย่างครับผมพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปรุ่นบยาน้ำกันครับผม หลักมองผมเอียงเลยนะพี่น้อง บ่รู้จะมีปลาอย่างแน่ ฟื้อหลังนี่ให้เป็นดึงๆบ้างนี่โอ้พี่น้อง อุ้ย มาแล้วโอ้โหตะกับใหญ่ครับผม อุ้ยมาแล้ว แต้มแรก คู่กันครับผม ตัวที่สองพี่น้องปลาตะกับ ปลานี่อุ้ย อันนี้มาคู่ครับผม อุ้ย อุ้ย ขี้ขม หาเส้นถืออยู่ตัว8เส้นบ่ถือพี่น้อง ตะเพียน พี่น้อง เนี่ยผมยังชอบเลยปลาเนี่ย กินดีครับผมเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้บ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นอย่างเด้อนี่ มาคู่กันกับปลาตะเพียนครับผม นี่ปลาตะเพียนอันนี้ปลาอย่างเด้อพี่น้องผู้ใดเม่นฮู้กับเม่นมาบอกในเด้อครับผมนี่ นี่ตะเพียนครับผม ผู้หาเส้นถือดีวะ อุ้ยเบิ่งมันดันมาเลยห้อยผู้ใดมาวะ พวกมาดำยิงปลาแน่เลย นี่ปลาอะไรอีกตัวหนึ่ง อุ้ยตะกับครับผมพี่น้อง ปลาก้าครับผมถือดีตัวละคุณนะ ปลาก้า เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยโอ้โห พี่น้องอุ้ยกระสูบเห็นไหมครับผม ไอ้สูบ กระสูบใหญ่โอ้โห โอ้ยพี่น้อง กระสูบใหญ่ครับผม ใหญ่ๆอีกแล้วครับผมพี่น้อง เฮ้ยแต่พอดึงมองปิวไปเลย เฮ้ย ต้องดักทิ้งไว้หรือเปล่าวะเนี่ย น้ำกำลังลงเห็นเด้ผมว่าน้ำลงมาป่านนี้ครับผม เนี่ยเมียงเกี่ยวๆข้างหน้าเขา ขี้ขมแหนมาเลยเห็นเรียบแป๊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 บอันป่าเอียง เบิดละมั้งนี่พี่น้อง ฮะ เบิดแล้วครับผม สุดหัวด่างละบ่มีอย่างละ นี่ก็ขาด นี่ปลาถือดอก ฝั่งนี้ไม่มีปลาครับ โอเคครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาฮอดบ้านแล้วล่ะครับผมเนาะ กลับมาสรุปผลงานปลากัน ปลาที่ได้วันนี้ครับผม ก็นี่แหละเด้อพี่น้องเนาะ ทั้งเบิดครับผม เป็นปลาแห ปลามอง ปลาเบ็ดครับผม อันนี้ก็เป็นปลาเบ็ด ได้ปลากดมาสองตัว ถืกส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ปลาน้อยมันหลายครับผม พวกปลานิลมันตอดเล่นเบิด เพราะว่าหัวบักหอยเฮามันบ่เหนียว อันนี้ก็เป็นปลามองตัวงามๆครับผม อุ้ย บักอย่างแซ่บเลยเด้ปลาหมู่นี่พี่น้อง ตึ๊บเลยล่ะ อาการนี่เนื้อดีก็แม่นมีแล้วเพิ่นพระเอกเลยเนี่ย แต่กลับครับผม แต่ผมชอบอันนี้ มันดี ปลานี่ กินดีครับผม แล้วก็ปลานี้ผมพี่น้องเนาะ ปลาแปลกๆนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดฮู้เม้นมาบอกให้เด้อครับผม ครับ ก็สรุปผลงานปลาเช้านี้ทั้งเบิดเนาะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม